สวัสดีครับทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นคลิปที่ 3 แล้วนะครับของรายวิชา Crisis Communication นะครับ หรือวิชาการสื่อสารในภาวะวิกฤต ซึ่งสอนโดยรองศาสตราจารย์ดรสมิธบุญชุติมานะครับ เป็นรายวิชาที่สอนอยู่ใน CU MOOC นะครับของจุฬานั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็ได้เรียนรู้เพิ่มเติมมาอีก 2 บทด้วยกันนะครับ ซึ่งจะเป็นเรื่องของการสื่อสารกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ หรือจะเป็นเกี่ยวกับทัศนคติของผู้รับสารนะครับ แล้วก็จะเป็นอีกบทจะเป็นเรื่องของการเลือกใช้สื่อนะครับ เมื่อเราได้แบบรู้จักประเภทของการสื่อสารประเภทของวิกฤต แล้วก็รู้กลยุทธ์ของวิกฤตแล้วนะครับ เราวิเคราะห์ออกมาได้เป็นได้แล้วว่าเป็นวิกฤตประเภทไหน เราก็จะมาเลือกใช้สื่อนะครับที่เหมาะสม เรามาดูในบทที่ 12 ก่อนเลยนะครับ ซึ่งจะเป็นเรื่องของการสื่อสารกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ ที่จะเกิดขึ้นในช่วงที่เกิดเหตุวิกฤตนะครับ ก็จะมีบุคคล องค์กร แล้วก็มีสาธารณชนนะครับ ผมก็จะมีโน้ตด้วยว่าการเอาใจผู้รับสารมาใส่ใจเรานะครับ ช่วยให้เรากำหนดเป้าหมายและประเด็นได้แม่นยำขึ้นนะครับ การจำแนกกลุ่มเป้าหมายนะครับ ก็จำแนกได้ดังนี้นะครับจำแนกตามความสัมพันธ์ขององค์กร ก็อย่างเช่น ผู้รับสารในองค์กร ผู้รับสารนอกองค์กรนะครับ แล้วก็จำแนกผู้รับสารตามความเป็นบวกหรือเป็นลบกับองค์กรนะครับ ก็จะจำแนกได้ดังนี้นะครับ กลุ่มที่มีความทัศนคติเป็นลบนะครับ ก็คือหวังเราก็คือจะต้องมีการทำยังไงก็ได้นะครับ ให้ทัศนคติของกลุ่มที่เป็นลบปรับขึ้นมาเป็นบวกนะครับ ในช่วงวิกฤตการทำความดีต่อไปอาจเป็นกลยุทธ์ที่น่าลองนะครับที่จะคาดหวังนะครับที่จะทำมากกว่านะครับ ซึ่งผมก็ได้มีค้นหาเพิ่มเติมก็คือ 15 ลักษณะของผู้ที่มีความคิดในเชิงลบนะครับ ก็คือ 1 ก็คือพวกเขามักจะมีความขี้กังวลนะครับ 2 พวกเขาจะเจ้ากี้เจ้าการกับคุณ 3 พวกเขาจะทำตามมาตรฐานที่ถูกตั้งไว้ 4 พวกเขาสนับสนุนการปิดบังนะครับ 5 พวกเขามักจะมองโลกในแง่ร้าย 6 พวกเขาจะรับข่าวสารเข้ามาอย่างไม่มีขีดจำกัด 7 พวกเขาอ่อนไหวง่ายนะครับ 8 พวกเขาขี้บ่น 9 พวกเขาไม่เคยออกจากพื้นที่สุขสบายของตน 10 พวกเขาชอบพูดว่าแต่นะครับ 11 พวกเขาไม่ประสบความสำเร็จ 12 พวกเขาไม่เคยตื่นเต้นกับโครงการในอนาคต 12 พวกเขาเป็นตัวดูดพลัง 14 พวกเขาพลาดสิ่งดีๆในชีวิตและ 15 พวกเขามักจะใส่สีตีขาวนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะนิสัยของ ความคิดในแง่ลบนะครับ ทีนี้เรามาดูความกลุ่มที่เป็นบวกกันบ้างนะครับ ซึ่ง กลุ่มนี้นะครับจะเป็นกลุ่มที่พร้อมที่จะสนับสนุนให้ข้อ เราก็ สนับสนุน องค์กรเรานะครับ เราก็ควรที่จะให้ข้อมูลกลุ่มนี้เยอะๆ หรือที่จะเป็นลักษณะของกลุ่มนี้เขาจะเรียกอีกอย่างนึงก็คือเป็นกลุ่ม FC ของเรานะครับ กลุ่มแฟนคลับของเรานั่นเอง นะครับ ทีนี้จะมีอีก2กลุ่มนะครับที่จะพูดถึงก็คือกลุ่มที่มีความคิดเป็นกลางนะครับ กลุ่มที่มีความคิดเป็นกลางจะมีอยู่ ก็คือจะมีแบบกลุ่มที่สนใจวิกฤต ก็คือสนใจว่าเราจะทำอะไรในวิกฤตนั้นทำได้อย่างถูกต้องตามหลักการเพียงใด จัดการงานต่างๆให้เรียบร้อยหรือไม่นะครับ ก็จะได้แก่เจ้าหน้าที่ของภาครัฐนะครับ NGO ผู้ที่ตรวจสอบมาตรฐานต่างๆและสื่อมวลชนนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นกลางที่ไม่สนใจในวิกฤตเลยนะครับ พร้อมเปลี่ยนไปตามข่าวสารนะครับ กลุ่มที่องค์กรต้องแย่งชิง เป็นกลุ่มที่องค์กรต้องแย่งชิงนะครับ เพื่อให้ได้มาเข้าข้างองค์กร ก็คือกลุ่มที่เป็นกลางนะครับ เนื่องจากจะเปลี่ยนความคิดของเขาให้เป็นบวกก็ได้ เป็นลบก็ได้ กลุ่มเป้าหมายนะครับ จากการได้เรียน ในบทนี้นะครับ ในการสื่อสารของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เราก็จะได้รู้ว่ากลุ่มเป้าหมายนี้มีความหลากหลายมากเลยนะครับ ในสังคมในปัจจุบันของเรานะครับ ทีนี้ผมก็จะมีโน้ตอีกอย่างหนึ่งก็คือในเวลาวิกฤตคนต้องการความกระชับ และอาจมีสติไม่สมบูรณ์ ไม่พร้อมรับข้อมูลอะไรที่มันยาวเกินไป เพราะฉะนั้นสื่อจึงต้องมีความกระชับในข้อมูลข่าวสารนะครับ ให้ผู้รับสารเขาเข้าใจ สารที่เราจะสื่อออกไปได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ก็ดูจะเป็นเนื้อหาของ สื่อสารมวลชนมากเลยนะครับ ที่จะนำไปใช้นะครับ เกี่ยวกับ ในส่วนนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาดูการเลือกใช้สื่อนะครับ ที่องค์กรจะนำไปเลือกใช้สื่อว่าสื่อจะมีประเภทไหนบ้างนะครับ ซึ่งเราจะต้องเลือกสื่อให้มีความเหมาะสมกับผู้รับสาร ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับ สื่อก็ จะมีอยู่ มากมายหลากหลายช่องทางเลยนะครับ ให้เราได้เลือกใช้ ซึ่งเราจะต้องเลือกให้เหมาะสมเลยนะครับ เราจะมาดูสื่อแรกกันเลยนะครับ ซึ่งจะเป็นสื่อหนังสือพิมพ์ ก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียของการเลือกใช้สื่อประเภทนี้นะครับ ข้อดีก็คือจะมีความละเอียด อธิบายเนื้อหาที่มีความ ซับซ้อนได้นะครับ ย้อนกลับไปอ่านได้ แล้วก็มีความน่าเชื่อถือนะครับ ซึ่ง ในความน่าเชื่อถือนี้ก็จะมีผู้รับสาร เขาจะนำสื่อข้อมูลที่ได้จากสื่อหนังสือพิมพ์นะครับ มาเป็นแหล่งอ้างอิงนะครับ ในการให้ข้อมูลได้นะครับ แต่ก็จะมีข้อเสียเหมือนกันของสื่อหนังสือพิมพ์ เนื่องจากเขาจะมีเวลาในการตีพิมพ์นะครับ กว่าจะตีพิมพ์ออกมาได้แต่ละฉบับนะครับ ต้องใช้เวลา หลายชั่วโมงเลยนะครับ กว่าจะได้ ในการอัปเดตความเคลื่อนไหวต่างๆ สื่อประเภทต่อไปก็จะเป็นสื่อวิทยุนะครับ ก็เรดิโอนั่นเองนะครับ ข้อดีก็คือสามารถเข้าถึงพื้นที่ห่างไกลได้นะครับ ถ่ายทอดข่าวสารได้อย่างรวดเร็ว คนรับสารไม่จำเป็นต้องเสียเงินเพื่อรับข่าวนะครับ สื่อประเภทนี้ก็จะมีข้อเสียอยู่เหมือนกันก็คือ มีระยะเวลาสั้นในการสื่อสารข่าว เพราะว่า เนื่องจากเราได้ยินแต่เสียงนะครับ การดึงดูดทางเสียง ก็ ถือว่าในสมัยนี้ก็ยังมีอีก มี ผู้รับสารอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ที่ยังติดตามรับฟัง สื่อประเภทวิทยุอยู่นะครับ ซึ่งก็ยังมีอยู่ สื่อประเภทต่อไปซึ่งเราจะไปพบกับสื่อ เป็นสื่อโทรทัศน์นะครับ ซึ่งยังมีอิทธิพลอยู่มากในสังคมในยุคปัจจุบันนะครับ สื่อโทรทัศน์ ก็ ถ้าเปรียบเทียบก็ YouTube ก็นับว่าเป็นสื่อโทรทัศน์ประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งก็มีข้อดีมากมายเลยสำหรับสื่อประเภทนี้นะครับ เนื่องจากจะมีภาพที่ชัดเจนเข้าถึงผู้คนได้มากมายเลยครับ ดูย้อนหลังได้แล้วก็ส่งผ่านทางโซเชียลมีเดียได้อย่างง่ายดายเลยนะครับสำหรับสื่อประเภท โทรทัศน์หรือ television นั่นเองนะครับ สื่อประเภทต่อไปก็เป็นสื่อออนไลน์หรือโซเชียลมีเดียนั่นเอง ก็อย่างเช่น Facebook Instagram Twitter TikTok นะครับ หรือจะเป็น อะไรนะ Blockdit ไหมครับ พวกสื่อทาง โซเชียลต่างๆ หรือจะเป็น ถ้าประเทศจีนก็จะมี เวยโปไหมเวยโป นะครับ ก็จะเหมือนกับ Twitter นะครับ อะไรอีกอะที่ เป็นสื่อออนไลน์ YouTube ก็นับว่าเป็นสื่อออนไลน์ประเภทหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็สื่อประเภทออนไลน์ก็จะมีข้อดีก็คือสื่อสารกับคนได้กว้างไกลทั่วโลกเลยนะครับ แล้วก็ข้อมูลอัปเดตตลอดเวลาให้ข้อมูลเชิงลึกประกอบภาพนะครับ แต่ก็จะมีข้อเสียอยู่เหมือนกันก็คือ จะมีข้อจำกัดในการเข้าถึงกลุ่มคนที่มีรายได้น้อย หรือกลุ่มคนสูงวัย แต่ว่าข้อเสียนี้ก็กำลังจะหายไปนะครับ เนื่องจากว่า ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ผู้คนก็กำลังให้ ความสนใจสื่อทาง ให้ความสนใจกับเทคโนโลยีมากขึ้นนะครับทำให้พวกเขาเข้าถึงสื่อออนไลน์ได้ง่ายมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นในสถานการณ์โควิดนะครับ -19 ทำให้เราอยู่กับการใช้โทรศัพท์มือถือมากขึ้น หรือท่องโลกอินเทอร์เน็ตมากยิ่งขึ้นนะครับ สื่อประเภทต่อไปนะครับจะเป็นการรายงานสดหรือ Live Stream Channel นะครับ ที่เราจะเห็นการไลฟ์สดผ่านทาง YouTube ไลฟ์สดผ่านทาง Facebook นะครับ ซึ่งจะเห็นการไลฟ์ก็ยกตัวอย่างเช่นของแม่ค้าออนไลน์นะครับที่ทำการไลฟ์ ขายของนะครับ ซึ่งเป็นจำนวนมากเลยนะครับที่ เขาเลือกใช้สื่อประเภท ช่องทางออนไลน์นะครับทำการไลฟ์สด ซึ่งก็ถือว่า เป็นการสื่อสารที่มีความรวดเร็วนะครับ ข้อพึงระวังก็มีเหมือนกันนะครับ ก็คือ ในระหว่างที่ทำการ live stream นะครับ ก็จะไม่สามารถหยุดสั่งการเผยแพร่ หรือกลับมาแก้ไขข้อความได้นะครับ แต่ก็จะมีทางแก้อยู่เหมือนกันสำหรับการ live stream ก็คือต้องเตรียมข้อมูลให้พร้อมเพื่อลดความผิดพลาดนะครับ หรือการแสดงจุดอ่อนต่อสาธารณชน การสัมภาษณ์ของรายการสดต้องอาศัยไหวพริบและปฏิภาณสูง ต้องควบคุมสีหน้าแววตาคำพูด หรือน้ำเสียงที่แสดงออกมานะครับ ซึ่ง ผู้สื่อสารนะครับก็จะต้องมีการเตรียมตัวให้ดีๆ โดยก็ต้องไปศึกษาเทคนิคในการ ให้สัมภาษณ์ต่างๆนะครับ โดยการสื่อสารก็จะเป็น ต้องอยู่ในเทคนิคที่ต้องมีการฝึกซ้อมนะครับ ฝึกฝน ซึ่ง ก็ต้องไปดูกันนะครับ นี่ก็เป็นเนื้อหาที่ได้รับมาเพิ่มเติมนะครับของรายวิชา Crisis Communication นะครับ ซึ่งเป็น เนื้อหาในตอนที่3แล้วนะครับ ต่อไปก็ จะเป็นตอนที่4นะครับ ซึ่งก็จะเหลืออีก2บทที่จะ ต้องศึกษาแล้วนำมา แบ่งปันให้เพื่อนๆได้ลองรับฟังกันนะครับว่า จะมี เนื้อหาส่วนไหนน่าจะเป็นของการนำไปใช้นะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปผมก็จะต้องกลับมาทบทวนนะครับ ที่ได้เรียนไปทั้ง 15 บท แล้วก็เข้าสู่การสอบ post-test นะครับ แล้วก็จะมาดูว่าผลสกอร์จะเป็นประมาณไหนนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ